สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาบ่ได้ขายหมาล่าเนาะจ้ะ เฮาสิเก็บบักพริกไปคั้นส้มงัวจ้ะ เอาซื้อเนื้องัวมา สิเก็บบักพริกไปคั้นส้มแม่ยาย นี่บักพริก ดกๆ เลยจ้า นี่ เอ้า ว่าแม่นเสียงหยัง
ใส่ซุปหน่อไม้
โอ้ย วันนี้แม่อยู่น่ะ พรุ่งนี้ค่อยมาซื้อ <laughs> เบิ่งเลยจ้ะ ดกหลาย หลังจากที่เก็บบักพริกมาสิคั้นส้ม มาถ่ายว่ามื้อนี้เฮ็ดอิหยังแหน่เนาะ นี่ ถางป่าออกเฮ็ดหม่องเก็บรถซาเล้งเนาะจ้ะ นี่ซาเล้งบ่มีหม่องจอดจ้ะ ต้องจอดไว้นี่ มันตากแดด ตากแดดตากฝนเนาะ สาวตุ๊กตาก็เลยต้องเฮ็ด รื้อออกเฮ็ดไว้ฮ่มนี่เนาะจ้ะ เฮ็ดเองก็ได้ประมาณนี้แหละจ้า เดี๋ยวสิมาคั้นส้มกันจ้า บัดนี้ ฟักเนื้อคั้นส้มเนาะ นี่อุปกรณ์เราก็เตรียมใส่ถุงมือแล้วจ้ะ จ้า เฮาสิเริ่มคั้นแล้ว เฮาก็เอากระเทียมที่เฮาโขลกไว้เนาะจ้า นี่ อันนี้ข้าว มีเด็กน้อยมากวนแล้วหนึ่ง เห็นเฮ็ดบ่ได้เด้นั่นเด็กน้อยผู้นี้ เดี๋ยวเอาชูรสใส่หน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ พอ จ้า นี่เป็นเกลือไอโอดีนเนาะ บ่มีเกลือนี่ บ่ได้ทันได้ซื้อนะจ้ะ เฮาก็คั้นเลย จ้า เฮาก็สิเริ่มพอแล้วเนาะ แซ่บจ้ะ แล้วก็สิใส่บักพริกนี่ บักพริกหลอที่เฮาเก็บมาเนาะ นี่เฮาก็ปั่นไว้แบบนี้นะจ้ะ ค่อยห่อ
คั้นส้มเอาแหนมใส่ เอาหนังใส่ แซ่บ ห่อหนึ่งก็ทันกินอยู่หั่น ท้องเราบ่ทันดีนะ
คั้นแบบบ้านๆ เนาะจ้ะ แซ่บ
ปิ้งไส้กรอกให้
สูตรสาวตุ๊กตาแซ่บเลยจ้า ก็ใส่แต่เกลือใส่ชูรสเท่านั้นล่ะจ้ะ ข้าว
เอาใส่ตู้เย็นไว้หั่นล่ะ ซั่น
กระเทียมเนาะ
ยามใดสิกิน บัดนี้กูว่าสิปลูก
คั้นอยู่หน้าบ้าน
กระถางนั่น
จ้า เฮาคั้นแล้ว บ่ได้ใส่สีใส่หยังเนาะจ้า คั้นกิน คั้นส้มแซ่บๆ ถุงหนึ่งกับบักพริกหลายเนาะ สาม อันหนึ่งกับสองเนาะจ้า สอง นี่ ตาแซ่บบ่จ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวตุ๊กตาแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า สวัสดีจ้า